สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะได้มาพบกับคำควบกล้ำหรรษากับครูบุหงาพาเพลินค่ะ แล้วเรามาดูนะคะว่าเราจะได้สนุกสนานเพลิดเพลินกันมากน้อยแค่ไหน ต่อไปเราจะเข้าสู่ตอนบุหงาจะพาร้องเลยนะคะเด็กๆใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยคุณครูร้องด้วยนะคะ ควายไหลขวิดข้างขวาคว้าขวานมาไหลขว้างควายไป ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่ ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควายอีกรอบนึงนะคะ ควายไหลขวิดข้างขวาคว้าขวานมาไหลขว้างควายไป ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่ ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควาย เห็นไหมคะในเนื้อเพลงจะเห็นว่ามีคำควบกล้ำ มากมายอยู่ในเนื้อเพลงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันหากันดีกว่าว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย เอ๊ะคำควบกล้ำคืออะไรนะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่า คำควบกล้ำก็คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวเขียนเรียงติดกันอยู่ต้นพยางค์และใช้สระเดียวกัน เวลาอ่านก็ออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน เด็กๆดูนะคะคำควบกล้ำเนี่ยมีอยู่สองชนิดด้วยกันนะคะ หนึ่งก็คือคำควบกล้ำแท้ สองคำควบกล้ำไม่แท้ แต่นี้มันแท้หรือไม่แท้ยังไงเดี๋ยวเราลองติดตาม คำควบกล้ำแท้คือคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ขอไข่คอควายต่อเต่าปอปลาพอพึ่งหรือพอพาน และพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือลอลิงวอแหวนออกเสียงควบกล้ำกัน คำควบกล้ำแท้มีอะไรบ้างนะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรกครอบครัว จะสังเกตว่า มีคอควายและรอเรือเป็นพยัญชนะต้นสองตัว แต่ออกเสียงมาพร้อมๆกันเด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ ครอบครัว คำที่สองคำว่าปลา คำว่าปลาก็จะมีปอปลาแล้วก็ลอลิงเป็นพยัญชนะต้นควบกันอยู่และเราก็ออกเสียงออกมาพร้อมๆกัน ปลา คำที่สามคำว่ากวาง คำว่ากวางก็จะมีตัวพยัญชนะต้นสองตัวเหมือนกันก็คือกอไก่และวอแหวนนะคะออกเสียงมาพร้อมๆกันว่ากวาง คำสุดท้ายคำว่าควาย คำว่าควายก็จะมีคอควายและวอแหวนเป็นพยัญชนะต้นควบกันอยู่และออกเสียงออกมาพร้อมๆกันว่าควาย คำควบกล้ำไม่แท้ คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวประสมสระเสียงเดียวกันพยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นตัวรอเรือซึ่งมีวิธีการออกเสียงเพียงพยัญชนะต้นตัวแรก หรือออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวอื่นเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ เอ๊ะแล้วคำควบกล้ำไม่แท้มีกี่ประเภทกันนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ หนึ่ง คำควบกล้ำไม่แท้ที่พยัญชนะตัวหน้าเป็นจอจานสอเสือและสอสลา กับสอง คำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหาร คำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นจอจานสอเสือหรือสอสลา ตัวอย่างเช่น เสร็จ สอ รอเอจอเสร็จ อ่านว่าเสร็จ สังเกตดูนะคะว่าคำว่าเสร็จเนี่ย พยัญชนะต้นเป็นคำควบกล้ำสอเสือกับรอเรือ แต่เมื่อเราอ่านออกเสียงจะออกแค่เพียงสอเสือตัวเดียวเท่านั้น ต่อไป คำว่าจริง จอรออิงอจริง เราอ่านว่าจริง แต่สังเกตดูว่า จอจานและรอเรือเป็นพยัญชนะควบกล้ำ แต่เราออกเสียงแค่เพียงจอจาน ตัวเดียว คำต่อไป คือคำว่าปราศัย อรออาปราสรออะยอใส คำว่าปราศัย สอสลาและรอเรือเป็นคำควบกล้ำ แต่เราออกเสียงเพียงแค่สออย่างเดียว เพราะฉะนั้นคำนี้ถือว่าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้อีกประเภทหนึ่งนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหาร ตัวอย่างเช่น คำว่าทราย ทราบ ซับ จะสังเกตว่า คำว่าทรายคำว่าทราบคำว่าซับเนี่ยจะมีทอทหารและรอเรือเป็นพยัญชนะต้น และควบกล้ำกัน แต่เรากลับออกเสียงเหมือนกับมีซอโซ่มาเป็นพยัญชนะต้น ซึ่งคำเหล่านี้ไม่ได้มีแค่ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เท่านั้นยังมีคำอื่นๆอีกมากมายที่เราจะได้พบได้เจอจากการอ่านหรือการ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาช่วยหาคำควบกล้ำแท้จากบทกลอนต่อไปนี้กันดีกว่าค่ะ เคลื่อนคล้อยลอยคว้างอยู่กลางหาว พริ้มเพราเพลิดแพร้วดังแก้วใส ตะวันเลือนเดือนสว่างกระจ่างไพร แพรวพราวเผลอไผลใครคร่ำครวญ จักจั่นกรีดร้องก้องระทึก ตรองตรึกตรากตรำน้ำคำหวน ยิ่งเคว้งคว้างจากไกลพลันยิ่งรันจวน แอบอบอวนกลิ่นหอมกรุ่นอรุณเยือน เด็กๆดูนะคะจากบทกลอนตรงนี้เราจะเห็นได้ว่ามีคำควบกล้ำแท้อยู่มากมายนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาช่วยกันหาดูนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง นะคะคำแรกคำว่าเคลื่อนคล้อย นะคะจะมีคอควายและลอลิงเป็นคำควบกล้ำ นะคะและออกเสียงมาพร้อมๆกัน ต่อไปคำว่าคว้าง นะคะอันนี้จะเป็นคอควายแล้วก็วอแหวนเป็นคำควบกล้ำนะคะ คำว่ากลาง กอไก่และลอลิงเป็นคำควบกล้ำ คำว่าพริ้มเพรา พอพานรอเรือเป็นคำควบกล้ำนะคะเพลิดเพลว คำว่ากระจ่าง ไพร แพรวพราว เผลอไผล เผลอไผลจะเป็นผอพึ่งและลอลิงนะคะเป็นคำควบกล้ำออกเสียงมาพร้อมๆกัน คำว่าใคร คร่ำครวญ ตรงนี้จะเป็นคอควายและก็รอเรือเป็นคำควบกล้ำ คำว่ากรีด กอไก่รอเรือเป็นคำควบกล้ำแล้วก็ออกเสียงมาพร้อมๆกันนะคะ คำว่าตรองตรึก ตรากตรำสองคำนี้จะเป็นตอเต่าและรอเรือเป็นคำควบกล้ำ คำว่าเคว้งคว้าง คำว่าไกล พลัน กลิ่น แล้วก็กรุ่น ทั้งหมดนี้เป็นคำควบกล้ำเด็กๆเห็นมีคำอื่นอีกไหมคะในนี้ที่เรายังไม่ได้ กล่าวถึง ลองดูนะคะ ดูคำว่าสว่าง นะคะเด็กๆดูคำว่าสว่างนะคะคำว่าสว่างเนี่ยใช่คำควบกล้ำไหมคะ ลองดูให้ดีนะคะถ้าเราออกเสียงจะเห็นว่า สว่าง ออกเสียงขั้นมีสระอะ อยู่ กับสอเสือนะคะสออะสะ แล้วคำว่าว่างเหมือนกับมีหอหีบมาเป็นตัวพยัญชนะต้นด้วยอีกตัวหนึ่งหอวออางอหวางไม้เอกหว่างเพราะฉะนั้นคำนี้ใช่คำควบกล้ำไหมคะ แสดงว่าคำนี้ไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราออกเสียง ต่างกันนะคะเราไม่ได้ออกเสียงมาพร้อมๆกันหรือคำว่าอรุณ ซึ่งเหมือนกับมีพยัญชนะต้นสองตัวเหมือนกันแต่การออกเสียงไม่ได้ออกมาพร้อมๆกันเราไม่ถือว่าเป็นคำควบกล้ำนะคะ นอกจากที่คุณครูได้สอนมาทั้งหมดตรงนี้แล้วยังมีคำควบกล้ำอื่นๆที่คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างมาอีกมากมายซึ่งเด็กๆสามารถที่จะไปค้นหาจากแหล่งข้อมูลต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในหนังสือหรือในอินเทอร์เน็ตนะคะที่เรามักจะ เปิดใช้หรือว่าอ่านกันนะคะเราก็ต้องออกเสียงให้มันชัดเจนนะคะเราจะได้คำที่ถูกต้องนะคะ ในโอกาสนี้คุณครูก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนที่ให้การสนับสนุนให้คุณครูได้จัดทำสื่อในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ และขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียนรู้ในเรื่องคำควบกล้ำเป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ